สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับป้าแก้วคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าแก้วสิพามาเล่นน้ำพี่น้องค่ะ มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อป้าทุเรียน ผู้ใดฮ้อน ได้น้ำกันพี่น้องค่ะ หัวตัน มื้อนี้ป้าแก้วสิพามาให้น้ำทุเรียนค่ะพี่น้องค่ะ วันแรกของปีค่ะ มาไล่น้ำกันพี่น้องมากระแทกน้ำทุเรียนกันพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เปิดน้ำไล่ กระแทกให้มันออกดอกพี่น้อง ป้าแก้วก็สิไล่เบิ้งหัวอันใดมันตันบ่ตันค่ะพี่น้องค่ะ น้ำก็บ่แห้งดอกเขาเปิดข้างพุ่นก็เปิด ซ่อมท่อ เฮ็ดท่อไล่ท่อพี่น้องค่ะ น้ำก็สิบ่แห้งปานใดมอเตอร์สามตัวสี่ตัวพุ่นเด่นพี่น้อง นี่ค่ะ เปิดกระแทกน้ำมันอีกรอบนึงแล้วก็ จะห่างประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นทุเรียนน้อยต้นส้มพี่น้อง เห็นบ่ เปิดน้ำกระแทกให้มันออกดอกพี่น้องค่ะ โอ้ย บ่ทันได้เศร้ามีแห้งเลยค่ะสิต่ออีกแล้วพี่น้องค่ะ ป้าแก้วเปิดเทละสามประตูค่ะ แถกเบิ่งดอกออกแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นรุ่นแรกเด้อค่ะเด้อนี่ตัวใดออกก่อนก็สิเป็นรุ่นแรกนี่ รุ่นทุเรียนแพงๆค่ะพี่น้อง มันก็สิออกไล่กันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะจะออกไม่ออกพร้อมกันนะคะ มันสิบ่พร้อมกันดอกพี่น้อง มันก็สิเฮ็ด ยากแน่อยู่ ปิดไว้หัวหนึ่ง ต้นมันตายแล้วเป็นทุเรียนสองพี่น้องคะ ไปเบิ่งน้ำก่อน โอ้ยร้อนแต่เช้าเลย มือแรกติดติดขัดขัดพี่น้อง มันยังไม่เข้าที่เข้าทางอันนี้ก็พุ่นน่ะดอกพี่น้องค่ะ หน่วยก็มีอันนี้ มีลูกแล้วเด้อนี่ อันนี้ละสิได้ขายก่อนเขา ต้นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดพี่น้อง ก็เปิดข้างทั้งปุ่นที่นี่น้ำปลาแก้วมันค่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็สิได้พ่นใบอีกค่ะพี่น้องค่ะ พ่นใบ พ่นเพี้ย เพี้ยลงอีกแล้ว เพี้ยหอยลงอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เขาก็จะออก อันนี้ก็สิเป็นรุ่นแรกค่ะ ต้นละกิ่งสองกิ่งค่ะพี่น้อง กิ่งสองกิ่งเขาก็สิได้เอาดิ ได้หน่วยสองหน่วยก็ยังดีค่ะ ป้าแก้วเปิดที่ละสามประตูค่ะพี่น้อง ปกติแล้ว ถ้านาเปิดคักๆนี่ป้าแก้วก็สิเปิด วันละสองแปลง สองแปลง สองแปลง สามมือหกแปลงพี่น้องค่ะ เนี่ยน้ำบ่แห้งเพราะว่าเขาเปิดซ่อมท่อ ไล่ท่อปลาทุเรียนข้างพูนปลาทุเรียนหน่อยพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะนี่เห็นบ่ กระแทกน้ำหนึ่งรอบแล้วก็จะปล่อยให้มันแหลงพี่น้องเบิ่งติล่ะพูนน่ะป้าแก้วว่าให้มันออกหลายๆป้าแก้วจังสิกระแทกน้ำทาฝนบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ดอกโดนหมดแล้ว ถ้าฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ดอกออกมากับฟอก็หล่นหลุดหล่นเบิดพี่น้องพุ่นมันบ่ได้กินน้ำอันนี้ดอกฟอพี่น้องค่ะ ป้าแก้วก็เลยจะเปิดน้ำพุ่นหน่วยก็มีได้พี่น้องพุ่น ออกฮอดน้ำต้นพุ่นน่ะโอ้สิได้ขึ้นรูดได้นี่ รูดดอกเลยเนี่ย ฮ้อนพี่น้อง ใบดำดีดี ป้าแก้วก็คีบกิ่ง ซ้ำนี่ล่ะค่ะส่องอีกก่อน ป้าแก้วว่าให้เขาเปิดที่ละครึ่งประตูมันก็เปิดเต็มประตูน้ำป้าแก้วทั้งนี้ก็บ่ออกออกหน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปส่องอีกก่อนค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะค่ะมาเด้อผู้ใดฮ้อนมาเล่นน้ำในป่าทุเรียนนำป้าแก้วค่ะพี่น้องค่ะ